องค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยเนื้อทองคำครับคุณพี่ หลวงปู่หลิวสร้างปี 2536 ครับ จมูกโด่งนิ้วสวยเนื้อทองคำนะครับ หายากมากครับ นะฮะ สร้างปี 36 ชื่อดีเป็นมงคลครับ ถือว่าเป็นที่สุดของพญาเต่าเรือนนะฮะถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับ องค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นรอตทหล่อโบราณรอตทก็คือรวยเต็มที่ครับคุณพี่ หลวงปู่หลิวสร้างปี 37นะน้ำหนักนะครับเนื้อทองคำรวมกรอบนี้มากกว่า2บาทนะครับ หนักกว่าสร้อยคอทองคำหนัก2บาทนะครับ นะฮะ จะตอกเลขมงคลของหลวงปู่หลิว895นะครับ895นะครับหนักมากครับองค์นี้ นะรอต่อทอรวยเต็มที่ครับคุณพี่ นะฮะ หายากมากด้วยครับ นะฮะ สร้างปี 37 ครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่หลิวพิมพ์เต็มองค์ รุ่นแรกรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิก สร้างเพียง 99 เหรียญครับคุณพี่ หลังทองคำนะฮะหลังทองคำ ด้านหลังนี้เป็นทองคำนะครับ สร้างปี 35 สร้างเพียง 99 องค์นะ องค์นี้ ยาเสือหล่อโบราณมหาอำนาจหลวงปู่หลิวครับ สร้างที่วัดไร่แตงทองในปีพ.ศ. 2539 องค์นี้คือเนื้อเงิน สร้างเพียง 200 องค์ครับคุณพี่ ตอก2โค้ดครับนิยมสร้างน้อยมากครับ200 องค์เท่านั้น เขาเรียกว่าพญาเสือหล่อโบราณมหาอำนาจปี 39 ครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ โดดเด่นทางด้านนะครับ บารมีมหาอำนาจเป็นเลิศครับ ติดต่องานเจรจาพาทีฮะควบคุมนะบริวารได้ดีครับบูชารุ่นนี้ นี่คือ1 ใน 200 องค์ครับ